กดใช้ไปเลยครับผมนี่ถ้าเราก็กด Open เพื่อส่วนผมกดไปแล้วครับ นี่ก็จะมีทั้งรถผมทั้งรถทั้งเงินทั้งของต่างๆ มีทั้งปูนด้วยก็มีนะผมบัตรประชาชนบัตรอะไรก็มีหมดเลยครับผมมาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไรนะ ขอได้เป็นแบบพวกรถอะไรเงี้ยเอาไว้ไปทำงานอะสะดวกสบายครับผม เราได้เป็นอะไรนะโอ้โหได้รับปูนมา3ลูกตำรวจคนตัวเราโดนจับอีกท่านผู้ชมคิดไหมผมว่างั้นแหละปะขอให้ได้รถสักคันท่านผู้ชมผมเอาไว้ไปทำงานจะได้สะดวกนะผมรถอะผมว่ารถค่อนข้างดีนะถ้าได้มา ถือว่าดวงดีพอสมควรเลยครับ แต่ขอสักคันเถอะรถอะได้ปะล่ะขอนั่นแหละแอดมิน ผมขอแค่นั้นแหละได้ปะล่ะ เออ ต้องได้เหรอวะโอ้ได้เงิน4,000ได้อยู่ ก็ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านทุกท่านกันด้วยกับผมแล้วมันก็ช่อง Nano X2 ก็ผมแล้วก็จะพามารีวิวเซิร์ฟ Los Angeles City ปีเราก็มารีวิวเซิร์ฟนี่เป็น part ที่ 3 นั่นเองนะผู้ชมนี่เหลืออีก part เดียวก็เราก็จะทำครบไปหมดเราทำทั้งหมด 4 part นั่นเองนะผู้ชมมาเข้ามาแล้วเราก็อยู่ตรงจุดเกิดเด็กใหม่สำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้ของขวัญเด็กใหม่ผมก็วิ่งมารับตรงนี้เลยผมกด M แล้วผม เราก็แต่ผมรับไปแล้วเราก็จะได้เปิดเข้ามาในกระเป๋านะผมแล้วก็แรกก็จะเป็น status ตัวละครนะผมเดิมเลยผมที่สองก็จะเป็นกระเป๋าเขาก็จะให้มือถือเป็นเครื่องน้ำเปล่า5ขวดพิซซ่า5ชิ้นผมแล้วก็กาชาปอง5ลูกธรรมดานะแล้วก็กาชาปองเด็กใหม่3ลูกผมนี่รวมทั้งหมดได้8ลูกนะผมได้คนเดียวเปล่าเนี่ย <laughs> ผมก็เหมือนกันนะกาชาน่าจะได้3ลูกอันนี้น่าจะเป็นกาชาเก่าที่ผม แอดมินให้ไว้นะผมนี่แต่กาชาใหม่ก็น่าจะได้3ลูกนะเราก็กดใช้ไปเลยครับผมนี่ถ้าเราก็กด Open เพื่อส่วนผมกดไปแล้วครับ นี่ก็จะมีทั้งรถผมทั้งรถทั้งเงินทั้งของต่างๆ มีทั้งปูนด้วยก็มีนะผมบัตรประชาชนบัตรอะไรก็มีหมดเลยครับผมมาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไรนะ ขอได้เป็นแบบพวกรถอะไรเงี้ยเอาไว้ไปทำงานอะสะดวกสบายครับผม เราได้เป็นอะไรนะโอ้โหได้รับปูนมา3ลูกตำรวจคนตัวเราโดนจับอีกท่านผู้ชมคิดไหมผมว่างั้นแหละปะขอให้ได้รถสักคันท่านผู้ชมผมเอาไว้ไปทำงานจะได้สะดวกนะผมรถอะผมว่ารถค่อนข้างดีนะถ้าได้มา ถือว่าดวงดีพอสมควรเลยครับ แต่ขอสักคันเถอะรถอะได้ปะล่ะขอนั่นแหละแอดมิน ผมขอแค่นั้นแหละได้ปะล่ะ เออ ต้องได้เหรอวะโอ้ได้เงิน4,000ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปเราเปิดอีกทุกนะอันนี้กาชาปองใหม่นะผู้ชมเราเปิดกาชาปองธรรมดาให้ดูนะผม เราเปิดกาชาปองปกติก่อนนะครับ ลดหน่อยขอลดหน่อยขอลดหน่อยแอดมินขอลดหน่อยขอลดหน่อยได้ไหมล่ะ ดูจากทรงไม่น่าจะได้ลดแล้วท่านผู้ชมรถไม่หายรถโอ้ได้ไปแล้วนะอ๋อได้บัตรประกันอาวุธท่านผู้ชมไม่ที่ได้บัตรประกันอาวุธโคตรดีอ่ะ บัตรประกันอาวุธดีนะท่านผู้ชมดูดิเขาขายนะนะคะตั้งกี่บาทอ่ะดูดิ BUY นะ อุ้ยบัตรประกันอาวุธตั้ง100,000ท่านผู้ชมเราได้มาถือว่าโคตรโชคดีครับน้องๆดวงมากับดวงมานั้นๆนี่กาชาปองธรรมดาคืออะไรไม่ได้ท่านผู้ชมอ๋อกาชาปองก็ธรรมดาก็เหมือนกาชาปองที่เราสุ่มเมื่อกี้แหละครับท่านผู้ชมดูดิแต่นี่น่าจะมีรถดีกว่านะใช่ปะมี FTR 900ด้วยท่านผู้ชมครับนะ นี่ดูก็รถอะไรอีกเนี่ยโคตรดีอะโคตรสวยอะอยากได้สักคันอ๋อนี่อันนี้น่าจะได้ของเกลือกว่าผมอัดกาชาใหม่อะได้ของดีแล้วก็สามารถมารับได้ตรง นี่เลยนะผมป่ะแล้วเราก็กดไปผมนี่ก็จะเป็นระบบ G เป็นก็จะบอกสถานที่ทั่วไปงานถูกกฎหมายแล้วก็งานผิดกฎหมายนะสถานที่ทั่วไปเขาจะบอกพวกร้านเปลี่ยนเสื้อผ้ากระดาษเรียกรถที่ยืน AFK ตลาดกลางจุดเกิดจากหมายท่าเรือจุดสอบใบขับขี่คาสิโนแล้วก็อีกมากมายกันเลยนะแล้วก็บ้าน donate ก็มีนะก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมสำหรับใครที่อยาก donate บ้านนะ งานถูกกฎหมายก็จะเป็นการเก็บหอยเก็บปลาดาวฆ่าวัวเก็บฆ่าไก่ตัดไม้เก็บฟักทองเก็บแมงกะพรุนแล้วก็ขุดเหมืองนั่นวันนี้เราจะพาไปทำงานตกปลาสักหน่อยนะครับน้องๆเดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยละกัน งานผิดกฎหมายของเขาจะไม่บอกจุดหรือเปล่าท่านผู้ชม อ๋องานผิดกฎหมายเขาก็จะมีงานกัญชาโคเคนจกปูนแต่เขาจะไม่บอกจุดนะต้องไปหาจุดทำเอาเองนะครับเขาจะบอกแค่จุดแดงๆแล้วก็จุดขายนะของ donate ก็จะมีกาชาปอง VIP ซื้อเงินเขียวแล้วก็บูมบอกอันนี้จะเป็นกาชาปองสุ่มรถล้วนนะไม่มีกาชาไม่มีแบบพวกงานอะไรแบบของในงานงานปูนแล้วก็แบบพวกอะไรไม่มีเข้าอะไรก็จะมีแค่รถล้วนๆเลยนะครับน้อนๆลำโพงก็100 บาทนะครับก็สามารถ donate มาเปิดเพลงก็ได้นะอันนี้ก็กดออกนะครับน้องๆนี่เราระบบว่าเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เขาก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับ โอเคครับผมมาตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานอะไรเนี่ยตกปลาเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงร้านค้าเพื่อซื้อเบ็ดกับเหยื่ออุปกรณ์ตกปลาก่อนนะครับ ทับบาร์ไปแล้วผมนี่ก็จะมีอะไรเนี่ย เบ็ดตกปลาราคา500 บาทนะผมแล้วก็เหยื่อ100 บาทนะครับ นี่ไงเหยื่อ100 บาทนะผู้ชมไปเราซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วิ่งมาตรงไอ้ที่เป็นจุดสีเหลืองๆเนี่ยแล้วเราก็กด M เพื่อตกปลาผมกด M ไปแล้วครับไป นี่ผมตอนนี้เราก็กำลังทำการตกปลาอยู่ก็จะมีท่าทางในการตกปลาก็ประมาณนี้ผมสำหรับใครที่ตกปลาแล้วล่วงไปด้านล่างก็จะมีทางขึ้นให้อย่างนี้เลยนะครับหรือว่าเราจะลงไปตกด้านล่างก็ไม่ได้เพราะว่าจุดมันอยู่ด้านบนนะ <laughs> อยากให้มีแบบว่าอยู่เอาตีนจุ่มน้ำตกตรงไหนก็ได้ถ้าตีนอยู่ในน้ำนะผู้ชมนะผมอยากได้แบบนี้มากกว่า ถ้าได้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีผม นั่นแหละโอ้ยมันจะมีการสุ่มเดี๋ยวผมเราตกปลาได้หรือไม่ได้นะผู้ชมถ้าตกมาได้ก็คือไม่ได้นะมันจะสุ่มเอานะผู้ชม ถ้าได้ก็น่าจะได้ราคาดีน่าดูผมว่าในความคิดของผมนะ <coughs> ตอนนี้ตังค์ในตัวแล้วก็มี10,000ใช่ไหมเนี่ย11,300 บาทนะครับค่อนข้างเยอะตอนนี้ตำรวจก็ on ในเซิร์ฟก็1คนนะคน on ในเซิร์ฟก็8คนแล้วครับตอนนี้ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะฮะ ไปอ้าวกระเป๋าเราเต็มว่าแล้วทำไมเราไม่ได้ปลาท่านผู้ชมเราต้องทิ้งเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราทิ้งเป็น อะไรเดี๋ยวว่าท่านผู้ชมทิ้งปูนแล้วกันท่านผู้ชมเพื่อป้องกันไม่ให้โดนตำรวจจับนะ <laughs> ทิ้งไปเลยครับปูน เราขอทิ้งอีกนะ จะได้เก็บของได้ทีเดียวเลยผมก็เป็นแหละกาชาปองขอทิ้งเป็นน้ำเปล่าแล้วกันเพราะไม่ใช้ดีกว่าน้ำเปล่าขอกินสักนิดให้หน่อยให้เต็มก่อนนะ กินน้ำเปล่าให้เต็มไปเลยครับแล้วก็พิซซ่าให้เต็มเหมือนกันนะ นี่พิซซ่าก็จะเป็นหลอดสีอะไรวะท่านผู้ชมช่วยผมหน่อย พิซซ่าก็จะเป็นหลอดสีเขียวนะผมแล้วเราขออนุญาตทิ้งนะ เพราะเราไม่ได้ใช้ น้ำเปล่าด้วย ทิ้งให้หมดเลยครับเพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะเราใช้ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วเราตกให้ดูอีกสักครั้งนะครับไป กด M ไปแล้วครับนี่ไปแล้วก็เราทำการตกปลาอยู่ผมนี่ก็จะมีปลาฉลามด้วยปลาฉลามอยู่ในน้ำอ่ะปลาฉลามจะกินเบ็ดหรือวะถ้าตกได้ปลาฉลามผมว่าน่าจะได้ราคาดีเลยอ่ะคิดผมบอกว่า ผมว่างั้นแหละ ไป นี่อ้าวเราก็ไม่ตกไม่ได้ปลาท่านผู้ชมเราสุ่มตกปลาเราไม่มีดวงในการตกปลาท่านผู้ชมเราตกปลาไม่ได้ทีแหละแล้วบททำงานตกปลาก็มีคร่าวๆก็ประมาณผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมมาตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บแอปเปิลเป็นที่เรียบร้อยครับผมที่ทำงานเก็บแอปเปิลก็จะมีที่กระดาษเรียกรถให้ครับผมแล้วก็กด N เพื่อเรียกได้นะแต่เราไม่มีรถส่วนตัวในกระดาษเลยผมไปแล้วเราก็วิ่งมาตรงต้นแอปเปิลแล้วเราก็กด N มาเก็บไปแล้วผมกด N ไปแล้วครับนี่ก็จะมีท่าทางในการเก็บแอปเปิลก็ประมาณนึงก็จะมีท่าทางในการโหนแบบเหมือนลิงนะครับน้องๆขย่มให้แบบลูกมันร่วงลงมาด้านล่างแล้วเราก็คอยเก็บทีเดียวอ่ะ ตอนนี้แมวผมเริ่มมากวนแล้ว <laughs> ทำหนึ่งครั้งก็จะได้แอปเปิลมาหนึ่งลูกแล้วได้ EXP มา20 บวกผมนี่แล้วก็กด N ทำไปเรื่อยๆเลยเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปต้นอื่นนะผมเราสามารถเอาใช้ auto click ช่วยในการทำก็ได้นะแต่เราต้องถามแอดมินก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่าถ้าใช้ได้เราก็ใช้ผมถ้าใช้ไม่ได้เราก็อย่าไปฝืนใช้นะถ้าแอดมินตรวจพบอาจจะโดนแบนก็ได้นะครับน้องๆนี่เตือนด้วยความเป็นห่วงจากแอดนาโนนะ ถ้าแอดนาโนไม่บอกเอ้ยถ้าผมไม่บอกนะ แล้วผมจะบอกไหมว่าใช้ได้ บ้าไปแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอกก็น่าจะใช้ได้แหละผมเพราะมันไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วผมไประบบทำงาน Apple ก็มีคร่าวๆก็เพียงเท่านี้ง่ายๆครับผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมมาตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บส้มเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมเก็บส้มก็จะอยู่ตรงริมทะเลอย่างนี้ใกล้บ้านหลังสีแดงนะบ้านเล็กบ้านนี้จะเป็นเอกลักษณ์ผมก็จะเป็นหลักอะไรนะอักษรเป็น4 69ท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งไปตรงต้นส้มที่เหมือนต้นแอปเปิลมากมากเอาง่ายๆคือต้นเดียวกันเลยครับน้อนๆ <laughs> ก็จะมีท่าทางในการเก็บต้นแอปเปิลก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูเลย นี่ก็เหมือนเก็บแอปเปิลเลยท่านผู้ชมง่ายๆเอาง่ายๆเหมือนแค่เปลี่ยนชื่อจากส้มเป็นแอปเปิลนะครับ <laughs> บ่าแล้วเราก็กด N ทำได้ผมก็สามารถอันนั้นนะนี่แอดมินเขาก็จะประกาศให้ผมว่าขอรีรถนะครับแล้วก็เขาก็จะ ประกาศ3ครั้งแล้วก็จะเริ่มในการรีเลยนะครับโอ้เพื่อให้ไม่ให้ประเทศหน่วงนะครับน้อนๆดูเด็ นี่ไปแล้วก็สามารถนำไปขายติดตลาดได้โดยไม่ต้องเอาไปเสียเวลาแพ็คเลยผมทุกงานในเซิร์ฟนี้ยกเว้นงานเก็บฟักทองงานเก็บฟักทองต้องเอาไปแพ็คก่อนเราจึงสามารถนำไปขายได้ผมแอปเปิลไม่ต้องแพ็คนะขายได้เลยนะครับก็น่าจะได้ราคาดีด้วยผมนี่ ระบบทำงาน Apple ก็มีคร่าวๆก็ประมาณที่ผมไปเดี๋ยวเราไปขายของกันเลยดีกว่าผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดตลาดกลางกันเลยแล้วกันครับผมไปตอนนี้เราก็มาถึงตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะพี่นี่หน้าตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีตู้ปลาผมเอาไว้แบบพวกจับไปพวกทำงานครับพวกทำงานผิดกฎหมายอะเอาง่ายๆก็คือเอาก็เหมือนประจานนะครับน้องๆ <laughs> ก็ให้มันประจานในพวกนี้ที่มันอยู่ในนี้ที่มันมาแบบทำผิดกฎกันนะผู้ชมก็เอามาขังในนี้นะครับน้องๆไปแล้วเราเข้าตลาดกันเลยผมก็ต้องเข้าทางไหนไม่ได้ทำไมมันมีรั้วกันนะ ทางเข้าอยู่ตรงไหนนะอ๋อหรือว่าเราต้องกระโดดข้ามมันผู้ชมน่าจะต้องกระโดดแหละครับ นี่ไปแล้วก็กระโดดเข้ามาอ๋อเพื่อป้องกันพวกขับรถเข้ามาแน่เลยผมว่านะนี่เข้ามาอันดับแรกทางขวามือแล้วก็จะเจอเป็นร้านค้าผมแล้วก็ทับ buy ได้เลยผม BUY นะครับ ก็จะมีพิซซ่าน้ำเปล่าก็ขายของทั่วไปผมนี่ก็มีผ้าห่อศพราคา 10,000 บาทครับผมแล้วก็ใบประกันอาวุธราคา 100,000 บาทที่เราสุ่มได้มาจากต้นคลิปจากกาชาปองนะครับน้องๆโคตรคุ้มอ่ะนี่ก็จะเป็นร้านขายเนื้อวัวครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านขายเนื้อไก่นะฮะ ก็จะเป็นร้านขายอะไรแอปเปิลนะเราก็ขายไปเลยผมเรามีอยู่กี่ลูกวะเรามีอยู่3ลูกเราก็ได้มา84บาทนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านขายส้มนะเราก็มีอยู่3ลูกเหมือนกันนะเราก็ได้มา80บาทนะผมแล้วอ๋อมันก็ใครอยากเลือกทำส้มกับแอปเปิลได้ผมก็ราคาเดียวกันนะนี่ก็จะเป็นร้านขายฟักทองนะ13บาทต่อ1ลูกนะผมเราไม่มีแอปเปิลเลยเอ้ยไม่มีฟักทองนะผม อันนี้ก็จะเป็นร้านขายแร่นั่นเองผม และอันนี้ก็จะเป็นร้านขายไม้อันนี้แค่คน อ๋อมีคนอยู่ในเซิร์ฟท่านผู้ชมเขามาขายแมงกะพรุนนะท่านผู้ชมดูดิแต่เราไม่มีแมงกะพรุนเลยไม่ได้ทำแมงกะพรุนเลยเป็นร้านขายปลาทะเลเราไปตกเท่าไหร่เราก็ไม่ได้นะไอ้ปลาบ้าเนี่ย <laughs> นี่ก็จะเป็นร้านขายปลาดาวครับผมแล้วก็ร้านขายหอยนั่นเองผมนี่ในตลาดเขาก็มีของขายคร่าวๆก็เพียงเท่านี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูในโรงพยาบาลของเขาดีกว่าว่าจะมีระบบนอนเตียงหรือเปล่าท่านผู้ชมแล้วก็กระโดดข้ามรั้วมาเลยฮะ โรงพยาบาลก็จะอยู่ใกล้ๆกับตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์นะท่านผู้ชมดิอุ้ยทำไมหน้าโรงพยาบาลมันเหมือนตก map วะนะอ๋อไม่ใช่ครับ map ยังไม่โหลดนะครับผม ลงแล้วลงเหมือนไปเยอะเกินก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมีฮอท่านผู้ชมฮออยู่หน้าโรงพยาบาลคันนึงนะสีแดงนะนี่อันนี้ก็จะเป็นตู้ ATM ขอฝากเงินก่อนเราเงินเยอะเกินไปเราโดนปล้นนะ <laughs> โจรยิ่งเยอะอยู่ละไอ้พวกเนี้ยมันร้ายกาจนะ นี่ไปเราก็เข้าใจแล้วแล้วเราขออนุญาตฝากเงินสัก ตอนนี้เรามีเงินอยู่ในบัญชีเราฝากอีกสัก10,000นะครับผมเพราะผมไม่อยากใช้เยอะเท่าไหร่นะขออนุญาตฝากเลยสัก10,000นึงใช้แค่4,000กว่าบาทก็ได้เอ้ยอย่าบอกนะใช้แค่1,000กว่าบาทก็พอผมอันนี้ก็อ้าว หน้าโรงพยาบาลอยู่ตรงนู้นไม่ใช่หรออ๋อแล้วตรงนี้คืออะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูดิ นี่ อ๋ออันนี้ก็กดเทปเข้าไปอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นที่นอนเตียงนะครับท่านผู้ชมนี่ไงจริงๆด้วยอ๋อนี่ก็จะเป็นที่นอนเตียงนะแล้วก็พิมพ์พับตามเขาเลยนะ S อะไรนะ L E E P นะผมทับนอนผมไป นี่ผมตอนนี้เราก็กำลังทำการนอนอยู่โอ้นอนขึ้นค่อนข้างช้าพอสมควรอ๋อไม่น่าอันนี้ไม่น่าจะเป็นนอนระบบนอนเตียงนะผู้ชมน่าจะเป็นแบบอะไรนะนอนแบบ เขาเรียกว่านอนอะไรนะแบบนอนหลับอะแบบให้มันรู้สึกแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะแบบตื่นนะผู้ชมน่าจะเป็นหลอดสีเหลืองหรือเปล่านะผู้ชมผมก็ไม่รู้กันนะเดี๋ยวมาดูกัน แต่ตรงนั้นต้องมีที่อาบน้ำด้วยนะผู้ชมถ้ามีนอนเตียงก็ต้องมีที่อาบน้ำนะ มาดูกันอ๋อท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะเป็นแบบนอนแบบได้รับพลังงานบวก100ผมเป็นหลอดสีเหลืองนะครับผู้ชมเป็นหลอดอ้าวเข้ามากดเข้า2ครั้ง <laughs> ก็จะเป็นหลอดสีเหลืองนะโรงพยาบาลก็จะมีอะไรเนี่ย ก็จะมีแบบกระดาษเรียกรถให้ด้วยนะครับนี่ก็คือเลยเนี่ย อันนี้ก็คือบอร์ดแก๊งนะผู้ชมกด M ดูดิ นี่ตอนนี้แก๊งอะไรเนี่ยอ๋อก็จะมีคะแนนแต้มของแก๊งนะก็จะมีอะไรเนี่ยบาร์บียองแพทย์ช่างแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นตำรวจปะผมก็ไม่รู้กันผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งเลยผมเอาง่ายคือผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้เลยรถของหมอก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถพยาบาลผมแล้วกดเฮดมาเข้าโรงพยาบาลนะผมไปเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมนี่ในโรงพยาบาลเขาก็จะเข้ามาดับแรกเราก็จะเจอเป็นตู้เซฟของแพทย์นั่นเองนะผู้ชมนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะผมแล้วมีที่นอนเตียงหรือเปล่าอะ ถ้าไม่มีที่นอนเตียงเราก็ต้องฉีดยากับที่หมออย่างเดียวเลยผู้ชมแต่ผมพาวิ่งขึ้นไปดูก่อนนะว่ามีหรือเปล่านะผมก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้เหมือนกันอะว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องนี้ดิ โอ้ยท่านผู้ชมไม่น่ามีนะท่านผู้ชม น่าจะไม่มีระบบนอนเตียงนะท่านผู้ชมดูดิ น่าจะมีแบบแค่นอนพักผ่อนเฉยๆผมต้องฉีดยากับหมอเอาแน่เลยผมความคิดผมนะชั้นบนไม่อยากขึ้นไปอะ ถ้าไม่น่ามีแล้วท่านผู้ชม <laughs> ไปนี่ผมเราไปดูข้างนอกดีกว่าเผื่อเขาเอาไว้ข้างนอกเราก็มาดูกันนะเพราะว่าข้างนอกของเขาก็ค่อนข้างกว้างกันเลยทีเดียวนะน่าอยู่ตรงนู้นหรือเปล่านะ อ๋อตรงนู้นเป็นที่จอดฮอนะผมไม่เกี่ยวนะใช่หรือเปล่าวะเหมือนก็ว่าจะมีห้องเล็กๆหรือเปล่าวะนะ ใช่ปะอ๋อมีแต่ที่จอดฮอนะท่านผู้ชมไม่มีที่นอนเตียงผมนี่ ระบบข้าวภายในเซิร์ฟเวอร์ของ EP 3 ก็มารีวิวเพียงเท่านี้พอเดี๋ยวเราไว้เจอกัน EP 4ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ